รีบรีบกินหน่อยเหลือเวลา1 นาทีแล้ว เวรรีบกินหน่อยนะคะเหลือเวลา1 นาทีแล้วค่ะ เวรรีบรีบรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย
อันนั้นไม่ใช่ส้มนี่นี่ส้มอยู่นี่ ชวนกินนะ
หวานไหมส้มส้มหวานไหม ถ้าหวานทำแบบนี้หน่อยเร็ว หยิบ เออไหนเอาส้มขึ้นมาถือแล้วทำแบบนี้ด้วย หวานไหมหวานไหมส้มมันหวานไหมทำแบบนี้เลยทำแบบนี้ หวานไหมส้มหวานไหมทำแบบนี้ทำแบบนี้
ออกเปรี้ยวๆแล้วก็ไปลูกหนึ่งแล้วก็ไปลูกหนึ่ง แม่ หวาน
ทำเวรได้เลยค่ะ
เฮ้ย ไอ้ใจแมงมุมมัน ไอ้ใจสไปเดอร์แมน มันมีน้ำในไหม
เคลียร์อุปกรณ์แล้วก็ ค่อยไปคัดให้เสร็จคืนนี้เรามาส่งพรุ่งนี้เช้า เคลียร์อุปกรณ์เคลียร์ข้าวของทุกอย่างใส่โต๊ะใส่กระเป๋า
เออสมอง